ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงแล้วค่ะ จังไดนี่
เดี๋ยวเพิ่นว่าเป็นแมวมอง นี่มาดังตอนเข้านี่หมายความว่า คุณต้องดูบอกยันสมัยก่อนดูตอนนี้ดังแล้ว
ปาด นี่ไงครับผม
ไปอยู่กับสาวน้อยแล้ว
พ่อดนฟาสแปด
เอาเสียงคนกาฬสินธุ์เด
ฟาสแปดตลอด้กาลและนานเทิน
อ อ่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะจ๊ะ
มันหนาไปทางพุ่น เฉียงเฉียงปะนะ
เอามันก็ซื้อวัตถุบวชเมื่อวานเนี่ย
บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะหนูไปล่วงไห้กันค่ะ
ความวาเลนไทน์ ของคนจากใจที่มอบแด่คุณ
ถือว่าเราทำบุญ
วันนี้ที่มันละเมอ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงเธอไม่มีวัน
ป้าอีหล่าคือบ่เอาโฮมมาในลูกมันห่อนตัวลูก
ลืม สีแดงที่มอบแด่คุณ
ถึงแล้วนะคะ
ถ้าเป็นไออุ่นไม่ยามคุณเหงา ใจแบบนี
พอดุนฮอดเป็นขั้นแรกค่ะเพราะว่าเรา
้ หัวใจเบา เบา
ขับรถมาตรฐานมาก
ยามคุณเฝ้าคุณส่วนกลางเอาเอานะครับล้วงหายนะครับซื้อมาซื้อตั๋วก่อนนะเจ๊
หนูไปซื้อ <laughs> หนูไปล่วงไห้กันค่ะพี่น้องค่ะ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ใช่ไหม น้องบอกแบบจ้ะ
ป้าดบ่ทันได้ฮอดแต่รู้จักแล้ว
ป้า ซื้อดอกไม้มาให้พี่นะ
ปื๊ด บ่ทันได้ฮอดหม้องอันนี้แล้ว
โอ้เดี๋ยวรางวัลใหญ่ๆพวกนี้โอ้พี่น้องมันค่ายเลยนะ
แล้วจื่อเราได้กันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องมันค่ายโอ้ชอบของใหญ่เนาะ เล่นของใหญ่ๆมันค่ายเนี่ยโอ้ นั่นผ่านกันนั่นน่ะได้คุยคุยใหญ่คุยคุยได้คุยใหญ่ถ้าไม่ใช่มาไหนแล้วบอกว่าชัดอย่างนี้คุยใหญ่คุยใหญ่กันท่านมาไม่ใช่อะไรอ่ะคุยใหญ่นั่นจะคุยใหญ่
หนูไปจับฉลากกันค่ะพี่น้องค่ะ
เอาได้ถังบัวด้วยเออโอ้เพราะว่าหมู่บ้านของเรานะจ๊ะเป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรม
อีพ่อ
พระปิดโอ่งน้ำทำโอ่งน้ำทำบัวรดน้ำนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ป้าด
เอาซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะ
ให้จับมือก้อนมูได้ไหม
รางวัลของเรามีรางวัลใหญ่ๆก็มีท่านเศรษฐีมหาเศรษฐี
เท่าไหร่คะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อหนู
บริจาคมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
รางวัลที่ห้อยอ้นต้นเอ็นเต็มอยู่นี่เศรษฐีบริจาคกันนั้นเลยนะ
สาธุ
เออ อ่ารางวัลของเรามีเยอะรับรอง
เดี๋ยวด้วยค่ะ
ไปที่บ้านคนเต้นนั่งคุณ
เอามอบของดีให้น้องนั่นน่ะ
อ่ะ
มอบของดีให้น้องนะจ้าอาจารย์
แล้วก็ ที่ผ่านไปผ่าน
ป้
จ้า
มานะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อน
าดมาหอนี่ได้หอดรถ
แล้วเป็นเลขาเจ้าอาวาสของคลังให้อีก
ยี่สิบบาททุกรางวัล
ป้า
แล้ว เดินทางไปปลอดภัยเด้อหนู
ด สาธุขอบคุณค่ะ
สวยเนาะ
ให้ลูกมันหมานเด้อนี่ปื๊ดสิได้จัก
เอาของใหญ่ๆเอารถมาใส่บ่ล่ะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะครับยี่สิบบาท
ใส่เอารถมาใส่บ่ เอากิน
ถ้าเป็นจักรยานนะครับจากท่านเจ้าอาวาส พระอาจารย์สุปันสุมังคโลบริจาคมาส่งท่าน
ปื๊ดพี่น้องค่ะ
สาวกาฬสินธุ์สาวกาฬสินธุ์
ป๊า สิบ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะจ๊ะ
สิบเอ้ยเห็นผู้สาวบ่ได้
โอ้โหรางวัลใหญ่ออกแล้วนะจ๊ะเป็นอะไรนะขอดูลายเซ็นหน่อย
สิบบัตรเดี๋ยวเด้อ
เออออกได้ออกดี
เดี๋ยวล้วงไหไหนก็ได้นะคะสิ
นะครับ
ล้วงไหไหนก็ได้สิบบัตร ล้วงไหค่ะพี่น้องล้วงไห
มันบอกกันเลยมันมันมันบอกแล้วกันเลย
มันมีจังไหจ้ะนี่
มันบอกกันแล้วกันเลย
ห้าไห
ได้ผมไม่ได้ร้อยบอก
ไหละอันบ่คะแม่ โอ้ยอิหยังเนาะ
เปิดพอกัน
หนูเอิ้นแล้ว
ประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงกรรมการนะครับวัดนะครับ
จ้า
ท่านจะให้เวทีหมอลำนะครับตั้งหันไปทางไหนก็มาคุยกับ
เท่าไหร่ละหก
ทางด้าน หมอลำด้วยนะครับประชาสัมพันธ์ ไปถึงคณะกรรมการนะครับกรรมการวัดโนนสูงสะอาดของเรานะครับซึ่งตอนนี้ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แปด สิบพี่น้องค่ะเอ้า
นะครับกำลังจะตั้งเวทีดังนั้นท่านจะให้ตั้งตรงไหน
ปาด
หันไปทางไหนก็มาคุยกับทีมงานของสาวน้อยในช่วงนี้ได้เลยนะ
เปิดเลยครับปะนะพี่น้อง
ประมาณนะครับมาคุยกันตกลงกันนะครับว่าจะหันหน้าไปทางไหนเออ
เฮ็ดจังได
จากนั้นประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เอามีผู้ใดแน่นะอยู่ในวัดนะเอามาดื้อพี่น้องอบตชาติอบตชาติพลวัต
เสื้อแปด
พ่อใหญ่ร้อยอ่ามามามาคุยกันยังอ่ะ โอ้หันหน้าไปไหนคุยกันเลย
คอควาย
เออ เออหันหน้าไปทางไหนจะตั้งตรงไหนมาจะเริ่มตรงไหนเพราะว่าวันนี้นะครับคนเยอะนะครับต้องหาที่ยืนที่นั่งที่
ไปทางคุณก็ได้
กอไก่
ที่นั่งไม่ต้องพูดถึง นะครับในช่วงนี้ก็ นะครับประหยัดที่ได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะจ๊ะ นะครับ จะจัดตรงไหนถ้าขยับไปได้ทางต้นสนได้ก็ยิ่งดีเนาะ
จ้า
เพราะว่าอยากได้ลานมันกว้างๆนะครับซึ่งวันนี้ในเอฟ
สวัสดีค่ะ โอ
ซี
้
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปาดคือ
ผู้สาวไม่ใช่เอกไม่ใช่เอกมายังเนี่ย
มาเยอะนะครับ ซึ่งแถวรีสอร์ทเต็มหมด
พระเอกบ่ทันได้มาฮอดค่ะแม่นค่ะ
นะครับเอฟ ซี ของน้องวงหญิงมาเยอะวันนี้
แต่มาหอดก่อนแต่
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็ประชาสัมพันธ์
เอากอไก่ขอไข่คอควายคือมาหลายแท้ซั้นเดะ
ไปถึงคณะกรรมการของเรานะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วได้ประจำสถานที่เออ
บ่มีตู้เย็นจักอันบ่ซั้นเดะ
โอเคโอ้ จะแม่นดี
อะไรลูก ลูกเอาอีกแล้วเหรอ ขอไข่ขอควย
ค่ะ
อ่ะ
ขอไข่คืออะไรครับ
ก็เพิ่งเอา
สักครู่
ฮะ
เพราะว่า
ขอไข่คอควายคืออะไรอ่ะสักครู่
อุ๊ย
เอียงเอียงนะเพียงเออมันก็จะได้หลายผู้ใดขึ้นหน้ารถตั้งทั้งขาวผู้ละวะ
กอ ขอไข่กอไก่คอควาย
เออมันค่อยที่ตั้งได้หลาย
เราเรียกได้บ่เสี่ยนี่
เออ เพราะว่าเวทีมันกว้างมันใหญ่ไง เราเวทีของสาวน้อยไม่ธรรมดาเนี่ยกว้างตั้งหลายเมตรเนาะ
เยอะ
ได้เสีย
ตั้งมาเป็นเสียง
เสียไปฝากพ่อใหญ่กันไช
เยอะ
โอ๊ยพี่น้องคะ
โอ้ไม่ได้เชียร์
กอไก่ขอไข่คอควาย
นางเอกคอยได้เชียร์
อยู่ได้ป่ะ เออเอาไปมาก็เป็นไงมันก็ที่
โอ้ยโอ้ย
ไก่
แคบ
กอไก่
สี่ตัว
ที่
กอไก่
คุยกันตกลงกันดีๆนะจ๊ะนะจ๊ะ
กอควาย มีสวด้วยนะ
รออัน
สอยดาวต่อเอาเสียตาเลยมางามสิเลย
รออันในกระตาก่อนนะครับ
รอในกระตากก่อนนะพะนะเพิ่นว่าพี่น้องค่ะ
โอ้ โอ้อยู่ทางไหนคุณน่ะ
ปื๊ด
โอ้ยกระจ้างไปเอารถเออ
มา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 วันนี้จะเราจะลงทุนเท่าไหร่วันนี้เมื่อคืนลงทุนไปแล้วสองร้อย
จ้า
โอ้ยไปเลยไปเพื่อนเนี่ย สำหรับช่วงนี้นะครับก็ ทำบุญทำกุศลก่อนนะจ๊ะทำบุญทำกุศลก่อนอ่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะจ๊ะอ่ะสิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทครับวันนี้ ราคากันเอง
นี่บทกอไก่คอควาย
อันนี้กอไก่ อันนี้ขอไข่ อันนี้คอควาย
ปื๊ดพี่น้องค่ะเฮ็ดจั่งใดกับชีวิตดีเนาะบัดนี้
ข ออนุญาตเดินทางมาถึงแล้วนะครับแวะที่ร้านกาชาดของเรานะฮะ
สุดยอดค่ะ
ช่วยกันนะครับ อ่า ยี่สิบบาทเท่านั้น
ป๊าด
โอ้โหได้อะไรจ๊ะ
ว่า
อ๋อ จุดทูปก่อน
มาศูนย์แต่บัดนี้ เบิด นี่ล่ะค่ะกอไก่ขอไข่คอควาย ตั้งแต่เพิ่นจับใบเดียวเลยเตาจิ้มจุ่มเตาจิ้มจุ่มพี่น้องค่ะ สุดยอดจริงๆ เอา มาเลิศแท้มาเลิศแท้
อ่ะถือบัตรถือตั๋วก่อนนะจ๊ะ
สุดยอดสุดยอดค่ะพี่น้อง ไม่มีเลยค่ะหมดแล้ว
ยี่สิบบาทนะครับรางวัลของเรานะครับใส่หมด
เพิ่นจับใบเดียวเพิ่นได้เตาจิ้มจุ่ม
ดูเช็คดูเบอร์ดีๆนะครับเช็คดีๆดูเบอร์ด้วย
สุดเฮงสุดปังปังมาก
เช็คเบอร์ดูเบอร์ดีๆได้ไม่ผิดเบอร์นะครับดูเบอร์ด้วย เออ ดูเบอร์ด้วยครับดูเบอร์ด้วย
เตาจิ้มจุ่ม
เออเอามาเถอะ
ว่ามันตรงไหนเบอร์ไหนเบอร์อะไรนะฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อยลิขสิทธิ์แล้วบ่ได้เพลงนี่
บ่ได้ยินค่ะ
โอ้ได้ยินบ่
ปื๊ด
โอ้โห
อ่ะหลังจาก
กี่เบอร์เนี่ย
เอาตรง
ใบเดียว
เบอร์
แล้วก็
ด้วย
เดียว
ตรงแล้วก็ย่างไปพูด
ได้เตาจิ้ม
ใบเดียว
เลย
จุ่ม
ด้วย
เอาตรงแล้วก็ย่างไปทางทางตัด
นัมเบอร์วันเบิดสองร้อยได้ ได้นมเล็กตาซอย
ออกมาทาง ไอ้เพิ่นไปก็บอกไปเรื่อยอยู่นะเออบอกว่าจะใส่รถ
นะ
พี่น้องคะหนูเอาเสียไปฝากพ่อหนูกันค่ะ เดี๋ยวสิมาใหม่เรื่อยๆค่ะมาใหม่เรื่อยๆแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
อ่ะ เอาตรงแล้วก็ เออ อะไรตรงแล้วก็ย่างไปทางพูดเลยนะครับหน้าตัดเออ
ไปแล้วครับ
อ่าถูก
ไปค่ะพี่น้องไปค่ะ
เพิ่นเรียกเอาให้มันท่อบัตรเพิ่นนี่แหละ รับรองนะครับรางวัลของเรา